กลายเป็นเรื่องราวขึ้นโรงพักทีเดียวนะคะสำหรับนักแสดงหนุ่มแพน สุรเกียรติ บุนนาคค่ะที่เมื่อช่วงเช้ามืดนะคะเวลาประมาณ 5:00 นของวันนี้เจ้าตัวเนี่ยได้เกิดอุบัติเหตุนะคะขับรถเก๋งชนกับคู่กรณีที่เป็นรถปิกอัพค่ะแล้วก็มีการทะเลาะกันนะคะเพราะว่าตกลงกันไม่ได้ซึ่งพอเจ้าหน้าที่ตำรวจมาถึงก็ได้มีการเจรจาพูดคุยกันทั้งสองฝ่ายนะคะโดยฝั่งของคู่กรณีก็เล่าว่าตนเนี่ยขับรถมาและกำลังจะเลี้ยวค่ะแต่ฝั่งของดาราดังก็ขับมานะคะแล้วก็ด้วยความเร็วสูงเลยมีท่าทีไม่พอใจเหวี่ยงไม่ยอมลงจากรถนะคะแล้วก็มีอาการมึนเมาด้วยตนก็เลยรีบโทรแจ้งตำรวจค่ะ
ด้านตำรวจนะครับก็พยายามพูดคุยให้คุณแพน สุรเกียรติเนี่ยเป่าแอลกอฮอล์แต่ก็บ่ายเบี่ยงไม่ยอมเป่านะครับแล้วก็พยายามต่อสายหาคนโน้นคนนี้จนสุดท้ายเนี่ยส่งให้กับร้อยตำรวจโทนิพนธ์โดยชายในสายนะครับอ้างว่าเป็นบิดาแล้วก็เป็นทหารยศพลเอกหากไม่ช่วยเหลือจะย้ายตำรวจทั้งโรงพัก ต่อมานะครับทางคุณแม่ของแพนเนี่ยได้มาที่เกิดเหตุแล้วก็ขอร้องไม่ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเป่าแอลกอฮอล์ลูกชายแล้วก็ปฏิเสธที่จะไปโรงพักครับจากนั้นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการยื้อฉุดกระชากกันจนแพนเนี่ยล้มลงหัวเข่าแตกเลยซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับก็ตัดสินใจใส่กุญแจมือนำตัวมาที่โรงพักครับเป่าวัดแอลกอฮอล์พบว่ามีปริมาณสูงถึง 196 มิลลิกรัมก่อนแจ้งข้อหาเมาแล้วขับควบคุมดำเนินคดีตามกฎหมายทันทีครับ
ล่าสุดนะคะศาลแขวงนนทบุรีค่ะพิพากษาจำคุก3เดือนนะคะปรับ 11,000 บาทใน2ข้อหานั่นก็คือเมาแล้วขับและขับรถโดยประมาททำให้ผู้อื่นนั้นเสียทรัพย์ค่ะโดยโทษจำคุกนะคะรอไว้มีกำหนด3ปีและให้คุมความประพฤติจำเลยไว้มีกำหนด2ปีพร้อมบริการสังคม24ชั่วโมงค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight HD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight HD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ